ทัวรทโทโทหลายมือเติบที่เ่ได้เห็นกันนพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นกันถักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกูขี่รถอยู่เนาะกล่องหนาจะสั้นแด้กล่องพอดีปันได้เนาะการถักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักพักสุกคนบพรว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศนะก็ยินดีตอนทับเข้าสู่ซองของอ่าเบลลีคือเก่าคือเดิมเนาะตอนนี้เดินทางมามากับอ่าเบาล์ดำเนาะ ก็ตัวดำตัวเทวสบายดีหลายปีนะั่นไ่ได้พอๆกันทั้งซองของบาหลีกรับภาพท่ายถ่ายสบายดีบนน้ำแม่น้องมทงัทุกผู้ทุกคนเด้อทั้งซองของบาหลีเนาะโดยกะความจริงแท้เท่าก็เห็นอ่าสองคนก็เห็นกันหลายเทื่านะั้นขึ้นมาต่างกันแท้ก็ว่าม, <laughs> มันมันจนไม่เห็นเลยมันไฟมืดเลยเชี่ยวมากมาบอกหนูอ <m> มาโมโม่เออแหน่กับซูชิกันโอ้โหนมกับกาแฟเข้ากันดีสุดกะแต่ว่าพุ่งในท้ายคลิปน้ำกันเดท่ดไรประมาณหน่อยแต่แแต่นเพิ่นพอสองเพิ่นอาทางอูบพอทางดีหมดเลยกะแต่แตเพิ่นไปเห็ุเรยกอยู่ทางฟังไทยมาเนาะเพิ่นเป็นเซียนะบระกะศแต่หาเพิ่นไายคลิปนั่น ยอกยอกม่นอนกับไปหาไปมาหาสูงุมปะแต่ว่าเบียคมันไปคนละทิศคนละทางเลยแมมอ่าเฮาก็ไปขายน้ำเด้ทางดาบาลาก็มีส่วนยางเนาะแล้วก็พาเมียไปปุ๊กกันมันอย่างสวนสาลีมันอย่างจุดนี้แหละมักถั่วมักแตงโอ้ขนาดเปิดไฟอะไรอย้ยนะนะตอนนี้เฮากำลังจะเดินทางไปบ้านคูดอยเนาะโอ้ยยังเอาเทดานี่เสียเทดา หลายดีแน่ยังชื่อหน้าจับตากันบ่ราหลายสัตว์วัดตื้อไปเลยกทายผูมิใจพี่น้องทางยูทูบนะก็คือคือเก้าคือเก้ามีธุรกิจของเพื่อนเพราะพี่นเป็นไยไปเห็นเบียกทางเนี่ยรอบครัวเพื่อนพากันทากระทายแต่ก็เลยมีเวลาที่จะมาเห็นคลิปอย่างนี้เนาะก็ยังคิดฮอดคือเก้าเพื่อนมาเนาะก็ได้บูได้ร่วมกันตลอดอยู่ส่วน ตัวก็ได้ไปมาหาสู้กันตลอดแหละพ่อแม่พนะี่น้องเนาะการพรุ่งนี้เฮาจะเดินทางไปบ้านน้ำย้อนเนาะบ้านน้ำย้อนอ่าบ้านน้ำย้อนเมืองหว้วยทรายแขวงบ่อแก้วเนาะเป็นบ้านของผู้ดอยมื้อนี้น่าจะเป็นมือ้องามงานดีของเพิ่นแหละเนาะเพิ่นกาเชิญเฮามาเบึกนี่พุ่นกาดบัดเชิญเพิ่นโอ้ธรรมดา3ามใบเลยอ่ะใหญ่เดินสมซองสามซองเบิ่งอันนี้เป็นของผู้คุบบนเนาะ จหมมยอันนี้เป็นของอันนี้ของเปาจันเปาจันพ่ได้มากพ่อมปนนเลาจันที่เอาไปท้ายไอซื่อน้นะได้ไอซื่อนยื้อเนบาทในกูแต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตแล้วพ่อมาไปนอนตตบเราเล่าหัวเันอ้พดีเห็นอันนั้นยู่ขังข้างเนี่ยนะ อันนี้ของเนี่ยอันนี้ก็คือของทางบบาวดำเนะำาะตบาวลาาเอ้ยเบาปินตลอดซ <c oughs> ื้อแถบันกอมันนะแก้่วอุโดนอ่าบัด<ม>เซินทางคูดอยเอามาให้อันนี้เป็นของบบาวแท้ดำเนาะซื้อบันกอพงสวรรค์ <c oughs> <c oughs> โอเคแล้วไปพบไปพ่อเนาะระ่างกลางเดินท่าของเขานเนี่ย เส้นทางนี่โอเคแล้วซํำนี้ทางลอยกิโลลอยกว่ากิโลเดินทางสภาพแบบนี้เด้อครับอนนี้นะทางมันแปลกดีเมื่อไรพอแม่ไป่น้อยเนี่ยจักหน่อยก็ปูยาเมื่อแล้วไปอีกหน่อยหนึ่งกะเขาจะไปควมแสดงความยินดีน้ำทางคู่ดอยเพิินจะขึ้นบานไหมไปแสดงความยินดีทางครอบครัวเพิินน่ะ บ่ได้ไปฮอดไปถึงเพิ่นสักเทื่อ,อร์นัเนาะก็ไปเบิ่งไปซมน้ำกันว่าเฮือนเพิ่นจะเป็นแนวใดอ่าใหญ่ซ้ยยำใดนะเทาก็เห็นแต่อยู่ในคลิปเนาะเป็นสู้อ,อาจะเป็นทึ่ทางหรือบนเพื่อได้ไปจักเทื่อร์อยั่นผมไปเป็นเนาะเป็นเป็นสีไปยังบางเพื่อนเพื่อนนะสีฟ้าสีฟ้าเนะาะอ่าเห็นดูแต่ว่าคิดคิดสซื้สอสีบวกเนาะสีสูงมอวานนี่ฝนตกแล้วมือซื้น ะบ,บ่มีฝุ่นปานใดอ้าว้อนั้นบาลีขี่รถก้าบบพ่อแม่พี่น้นองตอนเอาพ่อไปหุ่งหมอหนอปานแต่อตอกจากหูดินมาเลยกุ๊บเลยนะพ่อแม่พี่น้องฝุ่นนี่โอ้พี่หนึ่งกิโลอ้อาวคอยเดินทางกันนะํากันเนาะแล้วก็ค่อยไปเบิ่งนํากันว่าจะเป็ี่นอะไรงานเพิ่นป้าโถูพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่อ่ามดทางปูยางเนาะทางก็จะประมาณนี้เลยฝนตกมือซื้นเนาะ ถาหากว่าบาม่มีฝนกับฟุ้นนะแต่ว่าฝนตกบมูบ้านมือซื้อนอนฝนลายหนึ่งนีงน่เ,นเป็นบวกเป็นตัวเมิดเนาะจะประมาณนี้ถาหากว่าฝนประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ทางก็คือน่าจะไปบ่ได้แหละเนาะมันมือนะนะมันเป็นดินรวนลวเลยเนาะมึงดูถ้าเมึงขวาถือว่าไปบ่ได้เลยตอนนั้นยังมีห้อยรถไปอยู่เ่ยแต่เดือนนี้น่าจะาไปบ่ได้แล้วเป็นน้ำเป็นหนองเมิดเนาะ อโทโทรโทรโทรโทมาพี่น้องเอ้ยจะประมาณนี้หละเส้นทางมืนอันบารี่มากยังเป็นขีดตุมเออขีดฟุ้นอยู่ก็ส่งก็เสื้อเข่าไปปอดก็ปูหลายเติบกับม้อนี่อันฝนตกกับเป็นขีดตุมเนาะโอ้โจะประมาณนี coping, em. the ้ได้でで so ่อแมาพี่น้องอัปเดตบางชว่วงบางตอนเห็นน้ำกันทางกับเป็นไปแบบนี้แหละเนาะดินล้วนนะนี่นะถ้าฝนมากก็อู้มื่น มื่นขนาดเลยแต่แบบนี้นี่ทางดำบาราบามักแหงเส้นทางประมาณนี้ทึกใจไปท่านตอนขี้เราจักกในนี้ฟุน้นแดดจักเล็กจักหน่อยนี่โอ้โหดูเมาเหล้าลนนันเรงเนาะถือถือถือแตแ่วเสียบันอยู่ปอะมาณไหนเนาะเซฟเฟอร์โลเท่านาะทางบ่าวไทยดำเซฟเฟอร์ตีนผีครับคอยไปคอยมานี่แหละเนาะใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงปาย อเพิ่น,ถ,นถามฮักว่ามันแดดหลายกับมีฝุ่นขนาดแบบนี้นะแต่ว่าถา้ายโหมดบานอันหนึ่งประมาณนี้ก่ะโอเคอยู่อ่าพวกนี้ฝุ่นมี่ยังแต่เมื่อนี้เขาก็โชคดีได้นางทางในเนาะแต่ตอนกลับมาแต่คนเต็มบางทีก็ดับว่าท้องทางอนาบ่าวไทดดามาเจ้นนางนอกกันตอนนี้เขาก็เดินทางมาฮอดบาดปักหาร์ดพร้แม่ะไปนอนห้อง อันนี้เป็นในหมู่บ้านด้เนาะอ๋อเป็นวักมืดเลยตอนนี้ฝนตกแต่มือเดียวเนาะปักฮาดกับหา่างจากบ้านเฮาก็ประมาณเกือบเกือบสามสิบกิโลเนาะโอ้ดูเส้นทางจากที่ไปเล่นได้วมีสองเลนตอนนี้อ๋อกดหินปักง่าเพราะอไงนอไปเ,ปนเนาะอ๋อหนนุ่นเยนเนาะ่น คือแต่บ่มีนักเฮือนอันนี้แม่นบ้านอัน,นที่ปีแล้วบอกนำท่วมมันแล้วก็ทางบาหลีก็ได้มาอยู่แจกข้าวสารอาหารแหง้งเนาะหมู่บ้านนี่แหละน้ำท่วงอ๋อเป็นถ่วงมาแล้วเนวะวาะความรยโอปินันพ่อตนนี้มันถ่วมกระดับโคิดรู้มี่แหละในต่างลังนี่ไปแหละต่างลังนี่ไปนักแต่พี่ก็ถ่วมถ่วมเคืองเฮือน แค่นี้ไปนักโอ้เน้โถมขึ้นหลายแล้วเด้ป่นี่ก็ปังฮาร์ดแล้วตอนนี้หลังนี้สั้นสอง่วงสั้นลงพุทโธอ่ะแบกเนาะนำมันมาแต่ทังใด้ฝน,นลายนะอ๋อนำฝนนำฝนนี<บ>่ยังเหลืออยู่ประมาณ40 <S <S ากิโลเมตรหอดหอดบ่ะกวาเนาะ ทำย้อนคอยไปคอยมาเอเนาะเคสนี่เพิ่นกะได้ทมดินขึ้นอีกเนาะเพิ่นจะปรับปรุงเส้นทางเด้พ่อแม่พี่น้อกนะอ๋อถูกกำลังทมดินต่อไปกันนาจะสบายแล้วแต่มื้อนี้กะทุกไปก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นทใหมันเพิ่นเพิ่นบังเอิญเจอสเฟิร์รโรดได้หมุนฟองมาเลยป๊อปป๊อปเลยป๊อปป๊อปเธอถูกักซุด ต้องใส่กำลังในหนึงเป็นไอเซฟเฟอร์โหลดัมาแล้วค่กบอกลุนเซฟเฟอร์โหมต้องไวจแล้วเนีหมุนฟงอะไรสามซีอบเลยนะย้ำเมานี่มันใจยุกอาบบกีน้ำโบกันนี่ย้ำเมาหมันใจยุป้าก่อนเห็นไงพ่อแม่พน้องต้องลบไปลบมานะปั๊บปั๊บเลยนะถูถูถูรถบาลีมาเพื่อใดแหละจะนี่รถเฮดรอนเนี่ยมาเ่อใดเด็ดขาดแหละต่ำยังเดียว ตุบตับตุบต pues ับเลยทางอู้นโอบุญนไหที่ไปบนไหนปบบนไหนที่เสียวไปทางนั้นเอามาใชนไนอ่ะนุ้ยตามได้มึงสูงนี่ยทำ่านะมเตอไปทางนั้นเอาถอยเตี้มถอยเตี้มถอยถอยถอยถก่อนหินบลอเงีมึงสูงนี่ Thôi mẹ xem không có đấy Thôi con, thôi con điêu đeo, bướng con Đeo con bướng con Đeo bướng con con Ô, còn nhìn đấy Đeo con Xem không? xe tổ hắc phong mà lai mà thằng này con Hắc mà tìm hắc mà tìm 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 ở bên này bay nản này con thôi bơ Thôi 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 โอเคเออไปเลยวนนี้ไปหอมนั่นเลยอูนู้ก่อนหินบางใงมาต,ามต่ำตะก okay. ี้โอเคบอสคุนตามมาเป็นทมดินไมนหมพ่อแม่ที่น้องปลอดียางน้ำกลนนี่เนาะตอนนี้เขาก็เดินทางมาฮอดแขวงบ่อแก้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย กายสะพานนิจภาพมาน้อยหนึ่งแล้วเนาะอันนี้น่าจะเป็นเคสบานโดนโดนไม้แม่นบ่เลียงไม้แมนเนาะเลียงเียงไม้อะเอ๊ะเน่เน่เนี่ไหลวงน้ำท่าเอ้ยหัวสายยังสิบกิโลเมตรปั่นเลียงไม้เนาะโอ้อันนี้เป็นบานอ๋อเป็นบาดมาสัตว์พ่อแม่เนาะเป็นบานเลียงไม้โดนไม้เอ๊ะเน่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 ไป ขึ้นกับเมืองห่วยทรายแล้วเด้อตอนนี้เขา้าซูตัวแขวงแล้วเอ้ากล่องจะไหนอ่าเมื่อเดือนเมมันเริ่มมันเริ่มโบยสถเทรอนแล้วอันนี้เป็นเตอเทสบาลแขวงแล้วอีกน้อยหนึ่งอีกสิบกิโลเมตรเป็นตัวแขวงแต่เขาหนาจะาก็ได้เข้าไปตัวแขวงเนะเาะอ,อ,อ,อ้าครับผมไปต่อไปตัวแขวงเลยก็ได้ แข้งแล้วเนาะทางสื่อ,อ,อ,อโอเคเดี๋ยวจะรีวิวยกขึ้นยนต์เมื่อลงตดเหงือดีขึ้นกันติ๊กปิกบินจ้งนี่มาจังเริ่ม,เร,ม,มเริ่มมีรถมีล่างลายแล้วไ <c oughs> อ้ตัวนี้ก็เป็นตัวแขวงแขวงบล็อกแก้วนี่ก็อู้ทูบาทเพิ่นบูธรรมดาเนะาะต่างจากบาทเฮาขนาดเลยก็ถือว่าโอเคซัมนี่ประมาณนี้เนาะ ตื่นหูตื่นตาพอสมควรเลยว้าวอ้โนี่สุดยอดเลยว้าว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 ้าว้า่ว้าวว้าวว้านว้าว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 ้าวว้าวว้าอว้าวว้่อว้าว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 ว้า้าวาาา้าาเ้าาาางา้า้า้า ก็รรมดา <S S <S ว่าปับป๊บปั๊บบานเฮื่อนทือซองขางทางก็ถือว่าใ่ญ่ตัวแล้วถ้าเทียบกับบานห้องบานห้องยังเป็นตุ๊บนะเป็นมุงหยาก็ยังมีลายโโ,โ,โขักยูทางแบบนี้น่ะดีมากอยู่อ่ะ ดีมาอยู่ถ้าเทียบกับตอนเทมิทเทียวมานี่ตางกันส,สมควรข้โอ้โอ้ขัก,ขกจับจกล่องของสันเนาะแมนตอนเทมิทปัาทุกอันนี้เขาจะเหนื่อยทางเตมโอ้ขักอันนีเนะผู้บรแย่งก็เตรวามว่าพิอบดีสมควร โอเคตอนนี้ก็เขาเดินทางมาหอดบานนำย้อนนำย้อนนำย้อนไปเนาะยกับบู้ทางตอนนี้บู้มาเพื่อนคู่ดอยอยู่บันใดน่ะก็เจริยทางเมารถอ้าวซุปเฟอร์รถเมารถซื้ออยู่ก็ได้แล้ะเจริย์ทางดับบอเลาโทรหาคู่ดอยก่อนว่าอ่าเคือนเพลินอยู่บันใดนะเพะความโลเนาะ คูอดอยหรืบด่ดคู่ดอยเพื่ออะเราอะเราเจ้าสบายดีฮะน,นะเจ้าเอออันมา,มาแล้วมาแล้วแต่ว,ว่าคู่ทางไปเดี๋ยวนี้นะ่ะตามซื้อเลยถ้าเห็นเราไปเขาไปน้ำยนเก่าครับเคียนอยู่บ้านน้ำยนเก่าทิ่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มาหาน้ำยนใหม่นี่ไปอีกอ่ะ สัญญาณบุรีคือหัวใจมีปัญหาแม่นแม่น่ยุบบานได้น้ำย้อนเก่าหรือน้ำย้อนใหม่น้ำย้อนเก่าคุมโดนสองน้ำย้อนกา่น้ำย้อนใหม่เมื่อบ่ดินทองไก่น้ำย้อนใหม่เมื่อบ่แม่นแม่นแม่นไา่น้ำย้อนใหม่มาอีประมาณสองลักสองลักโอเคเราเพื่อนเนี่ยแม่นยุบยุบตามแคมทางนี่เลยต้เมื่อเหลก็เห็นปั๊บเลยจ้ะ

สัญญาณบบุคอยดีอีกจ้าลักอีกสองลักโอเคแค่เดียวสิพากันเลาะไปชิแหละสอกขอกินขอบแค่นี้ก่อนอย่าลืมสมจีเพมาเด้อเด้อเพื่อไปผูทถือทางโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เอาบ่อหอดเถอเอาหอดนำย้อนไม่บ่อหอดล้วนขลุ่มแตอีประมาณสองลักประมาณเนาะกะพากันลุไป บรเคยมาได้ผู้ใดก็อนเคยมาที่ก๊ายไปนะเรจับจุดบุญใด่าอยู่บุญใดบุญใดนะโอเคพอแม่พี่น้องตอนนี้เราเลี้ยวเห็นทางเห็นเฮือนคู่ดอยแล้วน่าจะแม่นหลังนี่ลบงองไปถามเมึงก่อนแม่นแล้วเบิ้งสีเฮือนขนาดจะแม่นวิวความดีเนาะงข้างเบ้งขวามือเป็นน้ำคลองเนี่ยฝั่งนั้นเป็นทา่งไทยเนาะ อกูดอยอยูย่ติดฝั่งประเทศไทยสังสอบขนาดนอ้องส,สมจังกขัดสุรละเอนงานนี้บรรยากาศดีขนาดอยู่ติดกับมแมนหรอวะแ,แมนเจอนางห้องสบายดียวหนะ้าเดียวหนะ้มานี่สมัยเลืสมัยเลื <laughs> ส่วนยูทูบเบอร์มามัอนี้มัอนี้ได้ฟังเสียงนักห้องอ่าในห้องหมูกันแต่ว่าเป็นนักห้องเนี้ยนี่น่ะเป็นกันโอ้เปลี่ยนหมเปลี่ยนอะเครื่องน่ะเสียงธรรมจารีเลี่ยนอยู่นี่ก็ได้ขอขอจักทอนดูทอนอย่างทอนหุกห้องเพีเออทอนหุกเลยอ๋อโมแลงอ่อบบนะเดี๋ยวนี้นี่นะเดี๋ยวนี้นี่นะห้องเอฟซีฟังเลยรอมึงดูจักพ่อมันนะโบพ่อมพ่อมเอาเพลงนึงเอา ฮุกหนึ amam, Ά, uh. ่งเอเพีย okay. อ่าอ okay. ่าทำใจจนเอาเอาเพีงสาวมวยสองบ่เมียนบ่เมียนเอาอันนี้หักมักสาวคู่นี่มักสาวคู่เองสองน้องเห็นคู่บ่ไอสองน้องเห็นคู่ก็ได้โอเคเอาเอาทอนฮุกเลยก็ได้หรือว่าเริ่มก็ได้ มีหักขังใดว่าใจขมขื่นเมื่อน้องพบสายอื่นแชวนางเปลี่ยนใจเลิกลาเฮ้ยเอาสามีก่อนโอ้กำลังมวนชุดยอดเอาเข้าใจเข้าใจบัดเด้เจอกันอยู่งานเนอะโอเคโอู้หเสียงชุดยอดตอนม่พี่น้องเลยสีก็มองดำเลยพี่น้องตรงไหนเออใน ถักบักสาวคู่โบได้ำ้ำได้สงนองเย,ยนคู่คาก,กอยู่พัง,งีงเนาะเป็นคน,เป,น,คนเป็นคนเมืองเฮาบคแน,น่นอนนี่เนาะ,นะเย,ยนน้ำกันอย่างต้มอนหนึ่งคนณถูงบุกขิดบุกฟันได้ม,ม,ามาเจอเน,นคู่อามแลหลายเสียงน,นี่เทียบทำเทียบเท่ากับดำเบาเล่าลองมึงดูลองมึงพอเด็ดสำนี้แหละนองมึงดูมีฮักข้างใดหัวใจคมขืนมาั นำมาเราไปอ่ะครับอยากเขาจะตกงานโอ้โหปั๊บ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 โอ้หนาจะเป็นหลังนั่นเน๊ะตุ้มตุ้มตามๆโยนปอตัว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 ตัความรอแมตต์หนึ่งตัวชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็คือทางทีมงานเท่ากับมาน้ำกันสามคนเนาะแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วไปทีเรียบร้อย พอดำมาเราเบิ้งตั <laughs> ้งแต่หุ่นอนุญาตหุ่นพอเกือบความเตี้ยหุนโอ้อันนี้แทนมาตรฐานแล้ว <c oughs> อ,ลบบอันนี้ท้ายเห็บอลลี่เห็นเบิ้งจังหวงเอาจะปาหลอดท้ายบอลลี่กันแม่เ <c oughs> <c oughs> บิ้งบอลลี่กันแม่พอทุกคนหลอตัวจริงพี่น้องเลยมา <c oughs> เทียวกันพวกก <c oughs> ินเลยขาดนลอย<บ>สุดกินพวกกินพอกนี้รียตอนนี้ก็คือเฮ่านี้อ่า เพื่อนันยังใช้บัตรอะไรเทียมไปเป็นกัดเซ็นอะไรไปกัดเซ็นอะไไปเลบไปมีความความนิดีนะพอถ้าเขาที่เอาอันเป็นอย่างเป็นกระตาเป็นอย่างมากเขาเดินทางมันไกลได้เขามากวันนี้นี่ใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงเก็สามชั่วโมงประม่าณนอ้เนาะเป็นการเดินทางที่ว่าอยากได้เทาก็เลยว่าเนี่ยมันง่ายดีเนาะใส่บัตรใส่แต่กัดเนาะมีอยู่ประมาณหลายแสนประมาณี้เนาะรวมกันสามคน แสนคีบได้พ่อแม่พี่น้องไปเอิญเป็นแสนพ่อแม่พี่น้องเบิ้งแม่พน้องคนเล่าเขาใช้บัตรนี่เป็นแสนต้องเป็นแสนขึ้นได้พี่น้องขั้นระเบิดเป็นแสนเนี่มากพ่อใหอายเพี่นเ้องนักหน่วงโอเคเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันเนาะว่าเกิดยังไงคู่ดอยเงินคู่ดอยจะเป็นอะไรน่ะต่างไปรีวิวไว้งพอแม่พี่น้องเบิ้งพร้อมเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกของเขาที่ได้มาเนาะจับบาตจับบาต คากล่องมือกล่องฝ่ายซื nah ้อนยอดคนไีนน้องเอ้บอสิช่พากันไปในงานแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวไปพบไปพ่อกันจะพูดเลยเนาะโอเคนี่เนาะตอนนี้เขาขอมาหอดหน้างานเป็นทีเรียบร้อยโบหัว่ามันจะติดลึกสิดบริวารว่าติดการจะได้พาเอาพคนไห่น้องเนาะพาเพิ่นกับเฮ็ดเป็นงานแบบธรรมดาสามารถเอาพ่อได้ใหญ่โตพ่อปานได้เฮ็ดพ่อเป็นทีเป็นคลองเนาะอ่านี่นี่ย โอ้เห็นตาแสบเอาแม่ไทยนี่เลน่อับน้ืโอ้เจ้าบ้าเจ้าบ้าเอาสบายดีสบายดีเ้อสบายดีเด็กน้อยเด็กคนน้อยไปทั้งหนเด็กน้อยน่ะอุ้งอิงน่ะโอ้อันนี้ดีแค่ไหน โอ้งาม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 หลังน้อยๆเห็ดลอยไปเไปทีซื้อถักขนาดเลยบรรยากาศมันได้อะนะผู้โดยแบบทังนั้นเป็นน้ำคลองเนาะวิวลักลั่นทั้งนี่ยโอ้สุดใจเลยเอายินดีน้ำเด้อดีใจน้ำเด้อดีใจน้ำอ่านั่นแหละเทาเดินทางเกือบสามชั่วโมงจันนัทุกทองจันทร์ดู อันนั้นค้าลาดนาลานนาแสงเพิ่นคอเป้าเดี๋ยวขอเบิ่งเงินนิดนึงเด้วไอเอสซีเบงไอเปโซ่ดิบ่ส่ซ่ก็ได้บ่ต้องการแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องอันนี้แหละเฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่อ่านี่เฮือนเพิ่นกับบาลีก็เห็นแต่อยู่ในคลิปเนาะอ่าครั้งนี้ก็ได้เห็นตัวจริงเนาะเป็นทรงโมเดิร์นเนาะเพิ่นเฮ็ด ใช้ปองเงี่มเป็นปองเงี่มแก้วเนาะอ๋อเนอี่ยทาสก์ทาสีสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยในหนา้นาตอนนี้โอ้สูงแห้งพ่อแม่ไปนอนเงินเพิ่นเนาะเพิ่นโอ้ดีใจนักเพิ่นเงินแล้วแล้วเนาะพ่อแม่ไปนอกแน่ งามงามงามเฮือนเพิ่นเน,นาะพูดอ๋อถูกแล้วก็เห็ดของนำ้ำอยู่นอกเพิ่นเห็ดเนาะนีน่อ๋อถูกขักอยู่เด้วเฮือนเนาะทางนี้เป็นทางที่เขามาชวนมาทางนี้เป็นน้ำคลองเนาะฝั่งประเทศไทยอ๋อถูกับข,ขเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในเฮือนน้อยหนึ่ง สบายดีอุ้งอิงแล้วกินมาอย่างสบายดีเบิ่งเปลี่ยนบอบลูกสบายดีบ่เบิ้งเลยพี่คุยแต่ว่าอ๋อเงินเพื่อนจะเป็นลักใช่ไหมโอ้เพดานกับซำเร็จแล้วเนาะเข้าไปนีห้องนอนห้องยังโดยโดยสบายดี มีสามห้องนอนนะแต่ประมาณนี้ประมาณไปนอนะานาะทั้งนั้นก็นเป็นผ้าเขาผ้าน้ำเนาะสี่เพิ่นเห็นใบก่อนทำแท้งสบายดีก็ดีใส่บายกันอของบ้าวันอันหนึ่งสองอันโอ้คเขอบใจเล้อเข้าใจละคุณผู้สา,าวเบียร์ให้เอา ใายของเจ้าอยู่ใส่ทำโจ๊กเพราะว่าเจ้าก็กินผู้เดียวอ้าวแค่นี้ถึงคองอือแล้ว <c oughs> เดินคู่ด้วยเงินข้ามเงินคูนเนออ <c oughs> ดูดีมแม่แองให้ร่ำให้รวยเด้อโอเคดีใจนำยินดีนำ คองพ่อแม่ไ่นองเอ้าใส่ชิมงานเนาะโอเคพู่ละพ่อแม่นอนเนาะเพือาหานการกินของเพื่อนเนาะเอ้มอแม่ยังง้อเนี่ยนะป้าเบิ่งหาการกินพุ่นพื่นพ่น พักขนาดพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ขาขนาดเลยเดี๋ยวเอาที่ไปก่อนอาหารการกินเลยโซลาบแกงอกน้องไม้ปักเกี๊ยงโอเคเอาพักการกิน,กนข้าวกันมานี่ลองมาดูลองกินมาดูเด็กไม่ต้องเด็ก ตรวจแท่บแท็บนองแฮมของนอาเอาลองมือดูลำเนื้อ